ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ ห้าสิบเก้า เที่ยวในเมืองเชียงใหม่ หนึ่ง วัน วันนี้มาเที่ยวกับน้องสาวสุดสวยริสานะคะตามพวกเราไปเที่ยวกันเลยว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนบ้าง อากาศเช้านี้ที่ Chertarn วันที่ เก้า กุมภาเนี่ยบอกเลยว่าอากาศดีมากอยู่ที่ สิบห้า องศาและค่า พี เอ็ม อยู่ที่ศูนย์ด้วยอะทุกคน เมื่อเช้านอนเพลินเลยนะคะ ไม่อยากลุกจากเตียงเลยอากาศดีมาก
I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this.
ใครมองหาที่พักติดลำธารไม่ไกลจากตัวเมืองแล้วก็ใกล้แม่กำปองเนี่ยอย่าลืมนึกถึง Chertarn Homestay นะคะว้าไปเที่ยวในตัวเมืองกันดีกว่าค่ะไม่ไกลจาก Chertarn เลยนะแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นก็เข้ามาในเมืองแล้วนะอยู่เชียงใหม่ทั้งทีจะพลาดข้าวซอยร้านดังได้ยังไงนะคะกับร้านข้าวโซอินะคะปุ่นชอบบรรยากาศร้านเขามากแต่งร้านได้ feel แบบว่าโอซาก้าเกียวโตมากๆเลยนะคะแล้วก็ไอติมชาเขียวที่นี่อร่อยด้วยนะมุมด้านนอกร้านเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีที่ถ่ายรูปเยอะมากเหมือนเราได้ไปญี่ปุ่นเลยอ่ะอันนี้ก็คือใครมานะน่าจะได้รูปไปเยอะเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งร้านในตัวเมืองนะคะที่ใครมาแล้วก็ต้องมาเช็คอินที่นี่เนอะเพราะว่าเป็นร้านดังนะคะข้าวซอยอร่อยแล้วก็บรรยากาศในร้านนี่ดีดีนะ ไปดูบรรยากาศในร้านกันบ้างนะคะ เชื่อว่าร้านนี้เป็นร้านที่หลายๆคนเนี่ยมาเช็คอินกันนะเพราะว่าเป็นร้านดังนะคะแล้วก็มีสาขาในกรุงเทพแล้วด้วยนะตอนนี้แต่เราอยู่สาขา original ทั้งทีจะไม่มาเช็คอินได้ยังไงล่ะเนาะที่นี่นอกจากข้าวซอยแล้วนะคะก็ยังมีของทานเล่นอย่างอื่นด้วยนะอย่างอันนี้ก็อร่อยดีนะคะส่วนวันนี้ปุ่นสั่งเป็นข้าวซอยไก่มานะหน้าตาก็แบบน่ากินมากรสชาติข้าวซอยมีความ creamy เข้มข้นนัวๆอร่อยดีเลยนะคะแต่ติดนิดเดียววันที่ปุ่นไปกินน่ะคือน้ำซุปไม่ร้อนเลยนะคะถ้าร้อนเนี่ยจะอร่อยกว่านี้มากๆเลยนะก็ที่นี่เขาก็จะมีข้าวซอยหน้าตาแปลกๆหลายอย่างนะคะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าข้าวซอยไก่เนี่ยแหละ safe zone สุดแล้วนะคะใส่พวกเครื่องเคียงลงไปใส่พริกเข้าไปอีกเนี่ยก็คือตัดเลี่ยนได้ดีแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะหลังจากอิ่มอร่อยแล้วนะคะช่วงเย็นเนี่ยก็วาบกันไปที่ one nimman นะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปนั่งชิลที่ร้านหนึ่งตรงแถวนี้นะคะเป็นร้านที่แต่งร้านได้แบบสวยดีนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นที่ไหนนะคะก็มาเดินเล่นกันก่อนนะคะที่นี่ก็จะมีของขายหลายอย่างเลยทั้งพวกแบบงาน handmade งานแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปชั้นบนนะเพราะว่าที่นี่จะมีร้านนั่งชิลอยู่หนึ่งร้านนะชื่อร้านว่า The Library One Nimman นะอยากบอกว่าจุดเนี้ยสวยมากเลยนะถ้าถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยเลยค่ะนี่หน้าตาร้านของ The Library ที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นธีมแบบห้องสมุดเนาะสวยดีนะคะเขาแต่งร้านได้แบบแปลกตาดีอะด้านในก็จะเป็นเหมือนหอสมุดแบบนี้เลยนะคะมีสมุดเต็มไปหมดเลยนะแต่ก็เป็นร้านนั่งชิลนะทุกคนถ้ามาตอนค่ำๆเนี่ยก็คนไม่ได้เยอะนะคะแต่ถ้าดึกกว่านี้ก็น่าจะคนเยอะนะบรรยากาศการแต่งร้านถือว่าดีเลยนะคะที่นี่ตอนที่ไปนะคะเขาก็จะมีโปรเช็คอินเนอะแล้วก็จะได้ไอ้เจ้าเนี่ยมาทั้งอันเลยทุกคนคุ้มมากแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าโปรเนี่ยเขามีตลอดไหมหรือว่ามีแค่เฉพาะช่วงยังไงก็ลองไปดูกันนะ แค่ได้ไอ้เจ้านี่มาถ่ายรูปนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยมากเป็น prop ที่ดีมากหนึ่งอันเลยนะไอ้วงวงแหวนอันเนี้ย <laughs> หลังจากนั้นก็นั่งชิลกันนะคะ ก็ปิดจบวันอย่างสมบูรณ์แบบนะ ก็เป็นหนึ่งวันในเมืองที่สนุกมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่มีแผนทำอะไรเนี่ย ก็ตามรอยแผนของเราในวันนี้ได้เลยนะ ส่วนใครที่มาเชียงใหม่มองหาที่พักติดลำธารบรรยากาศดีๆเนี่ยอย่าลืมนึกถึง Chertarn Homestay นะคะ ที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปอง แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มีน้ำในลำธารตลอดปีอากาศเย็นสดชื่นทั้งปี เป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ mass แต่ถ้ามาแล้วจะติดใจแน่นอน ตอนหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ